นะครับแต่ว่า ข้อสอบแบบนี้ชอบออกข้อสอบนะ ไม่ใช่ ครูชอบออกนะครับข้างนอกนะครับชอบออกข้อสอบแบบนี้ก็คือหาอัตราส่วนเปรียบเทียบกันอย่างเงี้ย ว่าค่าโมดูลัสของยังของ x กับค่าโมดูลัสของยังของ y มีค่าเท่าไหร่แล้วส่วนใหญ่มันจะเป็นเลขที่มันตัดกันได้นะครับ มันจะเป็นตัวเลขที่ไม่ยากนะแต่เดี๋ยวที่มาของตัวเลขที่มันตัดกันได้เนี่ยนะครับมันก็จะยากพอสมควร นะครับ เราเริ่มทำนะครับข้อ 8 นะครับวิธีทำ วันนี้น่าจะได้สัก 2-3 ข้อละมั้งฮะ เราเริ่มเหมือนเดิมนะครับจากโจทย์ เขาให้ลวดมาทั้งหมดนะครับเดี๋ยวเราอ่านโจทย์นิดนึงนะครับมี x ยาวเมตรหนึ่งนะครับ แขวนวัตถุ10กิโลกรัมลวด x ยืดออก1มิลลิเมตรนะครับส่วนลวด y นะครับยาว 1.5 เมตร แขวนวัตถุมวล2กิโลกรัมนะครับแล้วก็ลวด y ยืดออก2มิลลิเมตรนะครับ และทีนี้เขาบอกส่วนร่วมมาเขาบอกรัศมีของ พื้นที่หน้าตัดของ x รัศมีของพื้นที่หน้าตัดของ x เป็น2เท่าของรัศมีพื้นที่หน้าตัดของ y ให้หาอัตราส่วนค่าโมดูลัสของยังนะครับ ถ้าเป็นปกติเราก็ไม่ทำแล้วเนาะ มันดูแล้วมันยากเนาะแต่เดี๋ยวดูเวลาคิดเลขออกมานะครับ โอ้โหเฮ้ยทำไม สีนี้ครูเบลเลอร์เลย แป๊บนึงนะฮะ ครูขอแบ่ง ฝั่งนิดนึงนะครับ ทีนี้เราแบ่งฝั่งนะครับ ตัวแปรมันมีเท่าเดิมนั่นแหละนะครับมี L มี โมดูลัสของยางมี L มี A มี F แล้วก็เดลต้า L นะครับเดี๋ยวเราเริ่มว่าโจทย์ให้อะไรมาเราดูฝั่ง x ก่อนนะครับเดี๋ยวเราแบ่งเป็น2ฝั่งเลย นะครับ L 0ของ x ก็คือ ปกติมันคือ L 0นั่นแหละแต่นี้คือ L 0ของ x เท่ากับ1เมตรนะครับ ตัวต่อมาก็คือแขวนวัตถุมวล10กิโลกรัม แขวนวัตถุมวล10กิโลกรัมคือให้อะไรมานะครับเขาให้มวลของ x ที่แขวนมาเท่ากับ10กิโลกรัมแต่ตัวนี้เราไม่ได้ใช้นะครับไม่ได้ใช้เราต้องแปลงนะครับ ตัวนี้เราต้องแปลงมัน นะครับมันยังไม่มีประโยชน์นะครับเราต้องแปลงเป็นอย่างนี้นะครับเป็น f เนี่ย f ของ x เนี่ยนะครับมีค่าเท่ากับ mg เดี๋ยวเราคิดซะเลยนะครับ เพราะฉะนั้น f ของ x นะครับ m โจทย์ให้มา10นะครับ g เราก็เป็น10เพราะฉะนั้น f ของ x เราจะเท่ากับ100เดี๋ยวเขียนข้างล่าง แป๊บนึงนะครับ เขียนไม่พอ เพราะฉะนั้น F ของ x เราก็จะมีค่าเท่ากับ 100 นิวตันนะครับนี่คือสิ่งที่เราจะใช้นะ สิ่งที่เราจะใช้ก็คือ L0 ของ x นะครับแล้วก็ F ของ x นะครับ100 ก็มีค่าเท่ากับ mg นั่นแหละ นะครับ ทีนี้ดูต่อนะครับ ดูต่อว่าโจทย์ให้อะไรมาบ้างนะครับยืดออกระยะยืดก็คือเดลต้า L ของ x นะครับมีค่าเท่ากับ1มิลลิเมตรก็คือ1คูณ10ยกกำลังลบ3เมตร นะครับ โอเคนะ ต่อมาเขาบอกอีกว่ารัศมีของพื้นที่หน้าตัดลวด x ให้รัศมี ของลวด x มานะครับ r ของ x มีค่าเท่ากับ2เท่า ของรัศมีของ y ก็คือเราให้เป็น 2r แล้วกัน นะครับ รัศมีให้มาทำอะไรนะครับ เมื่อกี้ Lx เราใช้ได้นะ delta L ของ x ใช้ได้ fx ใช้ได้รัศมีให้มาเพื่อที่จะหา a นะครับ a ของ x เพราะฉะนั้น a ของ x มีค่าเท่ากับ pi r ของ x ยกกำลังสอง เดี๋ยวเราแทนค่าลงไปนะครับเพราะฉะนั้น a ของ x มีค่าเท่ากับ pi คูณกับ r ของ x ยกกำลังสองก็คือ 2r ทั้งหมดยกกำลังสอง นะครับ เราก็จะได้ a ของ x มีค่าเท่ากับ 4 พาย r ยกกำลังสอง ต่อเส้นซะหน่อยนะ โอเคนะครับนี่คือสิ่งที่เราจะใช้ของ x ก็คือมีอะไรบ้างมี L0 ของ x มี f ของ x แล้วก็ delta L ของ x แล้วก็ a ของ x นี่คือทั้งหมด4ตัวที่จะเกี่ยวกับโมดูลัสของยังนะครับ โอเคนะ ถ้าจำได้นะครับนักเรียนเปิดไปดูข้อ1ข้อ2ก็ได้นะครับที่มีค่าโมดูลัสของยัง ต่อมามาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับอีกฝั่งก็ทำเหมือนกันมันเป็นของ y นะครับ เราก็มาดู L0 ของ y มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับโจทย์ให้มา 1.5 เมตรนะครับ แล้วก็ m ของ y มีค่าเท่ากับ แป๊บนึงนะฮะจำไม่ได้ m ของ y 20 กิโลกรัมนะครับ20 กิโลกรัมเราก็ทำเหมือนกันนะครับเพื่อที่หา f ของ x ไปโทษ f ของ y ก็มีค่าเท่ากับ mg นะครับเพราะฉะนั้น f ของ y ก็เลยมีค่าเท่ากับ m คือ 20 นะครับคูณกับ10 g เราให้10เพราะฉะนั้น f ของ y มีค่าเท่ากับ200นิวตันนะครับ นี่คือตัวที่เราจะใช้1 2นะครับที่เราจะมาใช้ ตัวต่อมานะครับเดลต้า L คือที่มันยืดนะครับของ y ของ y เขายืดกี่มิลลิเมตรล่ะ2มิลลิเมตรนะครับก็คือ2คูณ10กำลังลบ3เมตรนะครับ โอเคนะ ต่อมานี่คือตัวที่3ใช่ไหมครับตัวที่3ต่อมาตัวที่4ก็คือ พื้นที่นั่นเองนะครับ แต่เขาไม่ได้ให้พื้นที่มาเขาให้รัศมีของ y มานะครับ เขาบอกว่า x เป็น2เท่าของ y เพราะฉะนั้น y ก็แค่ r เดียว ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นพื้นที่ของ y ก็มีค่าเท่ากับ pi r ของ y ยกกำลังสองนะครับ แล้ว r ของ y ก็ง่ายๆเนาะมันก็เป็น pi r กำลังสองเฉยๆ นะครับ ก็ได้ละ มีใครสงสัยตรงนี้ไหมเอ่ยเราหาที่เกี่ยวกับโมดูลัสของยัง สูตรโมดูลัสของยังมันคืออย่างนี้ครับ โมดูลัสของยังมีค่าเท่ากับ F A delta L F คูณกับ L 0ใช่ไหมเราหา F ของ x ได้แล้ว L 0ของ x ได้แล้ว A ของ x ได้แล้ว delta L ของ x ได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราก็เอาของ x กับของ y มาหารกันนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ เราใช้พื้นที่เยอะหน่อย อินเทอร์เน็ตไม่ค่อยดีนักเรียนถ้ามันกระตุกนักเรียนบอกครูด้วยนะครับ บางทีเสียงมันอาจจะขาดหายไปนะครับ มาดูนะครับจากนะครับ โมดูลัสของยังเขาให้เอา x เทียบกับ y ก็เอาโมดูลัสของยังของ x หารด้วยโมดูลัสของยังของ y นะครับ ทีนี้มันก็คือเป็น f อะไรนะ f x คูณ L 0 x ใช่ไหม หารด้วย อันนี้คือโมดูลัสของยังของ x นะ แล้วก็ a ของ x คูณกับเดลต้า L ของ x นี่คือของ x หารด้วยของ y ใช่ไหมครับ โมดูลัสของยังของ x หารด้วยโมดูลัสของยังของ y ก็ใช้เครื่องหมายหารไปเลยเดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนแล้วค่อยไปจัดการมัน นะครับเดี๋ยวของ y ขอใช้ตัวนี้ก็คือเป็น f ของ y นะครับคูณกับ L 0ของ y หารด้วย a ของ y คูณกับเดลต้า L ของ y นะครับแบบนี้ แล้วเดี๋ยวมันมีปัญหาด้านคณิตศาสตร์นิดนึงถ้าเราเขียนเศษส่วนซ้อนมันจะงงมากเลยนะครับเราใช้เป็น เครื่องหมายหารแทนนะครับตรงนี้ เป็นเครื่องหมายหารตรงนี้เนาะ เป็น f x L 0ของ x นะครับหารด้วย a ของ x delta L ของ x เปลี่ยนหารเป็นคูณนะครับ คูณด้วย ก็ข้างหลังก็กลับเศษเป็นส่วนเนาะ ก็เป็น a ของ y delta L ของ y หารด้วยนะครับ f ของ y L 0ของ y เนี่ยครับ แล้วเดี๋ยวเราก็เอามันมาแทนค่านะครับแล้วเดี๋ยวเราจะงงว่า ทำไมมันง่ายขนาดนี้นะครับแต่ที่มามันก็ยาวยาวพอสมควรนะครับ มันจะได้เลขไม่ยากนักนะครับ เราก็ลองมาแทนค่าไม่ต้องรอครูก็ได้นะครับเพราะครูเขียนเลขไว้หมดแล้วนะครับ fx ก็100 L 0ของ x ก็1เมตร นะครับหารด้วย นี่เป็นเครื่องหมายคูณฮะ a ของ x ก็ 4 พาย r ยกกำลังสอง คูณกับ เดลต้า L ยืด1คูณ10กำลังลบ3ทีนะฮะ ใครเสร็จแทนค่าก่อนเลยก็ได้นะครับ ถึงขั้นนี้แล้วนะครับนักเรียนลองคิดเลขสิครับว่ามันได้เท่าไหร่มันเป็นตัวเลขที่ง่ายมากนะครับนักเรียนตัดกันได้เลยนะครับ ใครไม่ทันบอกนะครับบอกได้นะครับ ตัดเช่นเวลาตัดนะครับเช่นพายเนี่ยนักเรียนก็ตัดพายเงี้ยพาย r กำลังสองตัดได้เลยนะครับ แล้วก็10กำลังลบ3เงี้ยเราก็ตัดกันเลยอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็100กับ200ก็ตัดกัน เหลือ2ใช่ไหม2ตรงนี้ก็ตัดกับ2ตรงนี้นะครับ ตัดกันไปเรื่อยๆ ได้2ใช่ไหม2ตรงนี้ก็ตัดกับ2ตรงนี้ ก็เหลือหมดแล้ว ข้างบนเหลือตัวเลข1ตัวเดียวนะครับข้างล่างเหลือตัวเลข4กับ 1.5 4คูณ 1.5 ก็ได้ เท่าไหร่ฮะได้6นะครับก็เป็น1ส่วน6ครับคำตอบ นะครับ ข้อนี้เขาถามอะไรถามอัตราส่วนเพราะฉะนั้นเราตอบนะครับ ปกติท่านถามอัตราส่วนเราต้องเขียนว่า1ต่อ6นะครับ เดี๋ยวเราตอบกันหน่อย นะครับตอบ อัตราส่วนนะครับ เอาสั้นๆแล้วกันนะครับโมดูลัส ของยัง x และ y เท่ากับ1ต่อ6โอเคนะครับไม่ยากเนาะแต่ว่า เยอะ ก็วิธีทำแพทเทิร์นก็เป็นแบบนี้นะครับแต่ถ้านักเรียนไปดูในเฉลยนะครับในเฉลยเขาจะหาโมดูลัสของยังแต่ละอันมาเนาะแล้วก็เอามาหารกัน นะครับทำให้มันมีปัญหาเรื่องติดตัวเลขพายตั้งแต่ตอนนั้นนะเนาะ แต่ถ้าทำวิธีของครูก็คือมันจะตัดกันได้นะครับ แต่ก็ต้องละเอียดหน่อยนึงนะครับ สุนิสามาทันนะครับ
ค่ะ
ทันข้อนี้เนาะ
ทันค่ะ
หรือไม่ทันข้อ8ทันไหม
ทันค่ะ
โอเค ต่อไปนะครับดูข้อ9ต่อนะครับข้อ9 ข้อ 9 ถือว่าเป็นข้อที่ยากนะครับ เพราะว่าค่าโมดูลัสของยังกับค่า ความเค้น มันมีค่าเท่ากันมันมีหน่วยเดียวกันก็คือนิวตันต่อตารางเมตรนะครับครูกำลังชี้เห็นตัวแปรตัวแรกนะครับ นิวตันต่อตารางเมตรเนี่ยคือตัวแปรตัวอะไรนะครับตัวนี้ ถ้าเขาใช้คำพูดว่าขีดจำกัด นะครับถ้ามีคำว่าขีดจำกัดสภาพยืดหยุ่นนะครับ มันก็คือตัว ซิกมานะครับ ความเค้นนะครับตัวนี้คือตัวซิกมาเนี่ยตัวนี้โจทย์ข้อนี้ยากสุดคือตรงนี้นะครับ ส่วนเส้นผ่าศูนย์กลางก็คือตัวเดี๋ยวเราก็จะไปใช้เป็นตัวอะไรเอ่ยตัว A นะครับตัว A พื้นที่ เนาะเส้นผ่าศูนย์กลางก็คำนวณพื้นที่ได้นะครับ แล้วก็ ข้อนี้ยากอีกที่หนึ่งก็คือตรงที่ว่าเขาบอกว่า เขาให้สภาพคือให้ตัวซิกมามาเพื่ออะไรนะครับให้มาเพื่อ ถ้าเรานึกออกยังไม่ต้องจดนะครับซิกมามีค่าเท่ากับ F นะครับแรงส่วนด้วยพื้นที่ใช่ไหมเขาให้ตัวซิกมามาแล้วนะครับเขาให้ตัว A มาแล้วเพราะฉะนั้นเขาจะถามหา F ที่มากที่สุด ที่ ลวดตัวนี้รับแรงได้นะครับ ก็คือแต่ก่อนเราเคยได้ยินคำว่าลิฟต์ทนแรงได้เท่าไหร่เท่าไหร่ใช่ไหมฮะนี่มันถึงตอนที่เราคำนวณ โดยใช้ค่าโมดูลัสของ มันจริงๆแล้วนะครับแต่ทีนี้เขาใช้ค่าความเค้นของมันจริงๆแล้วนะครับ ความเค้นก็คือ F ส่วน A เดี๋ยวเราหานะครับเดี๋ยวเราหา F ก่อนนะครับ แล้วเราจะได้ F คือแรงตึงเชือกนะครับของแรงตึงของลวดอันนี้นะครับเดี๋ยวข้อนี้จะเขียนอธิบายเยอะหน่อยนะครับ ข้อ 9 นะครับ มาดูจากโจทย์ให้อะไรเรามานะครับจากโจทย์ให้ค่าซิกมาเรามานะครับมีค่าเท่ากับ2คูณ10กำลัง8นิวตันต่อตารางเมตรนะครับ ไปดูตรงนี้ดีๆนะครับแล้วก็ให้ไม่ได้ให้ A นะครับ ให้ เส้นผ่าศูนย์กลางมา D นะครับให้มา 1.5 นะครับคูณ10กำลังลบ2เมตรนะครับ เพื่อที่จะให้เราหาพื้นที่นะครับ งั้นเราหาพื้นที่ซะเลยก็ได้นะครับ A เท่ากับหาซะตรงนี้เลย พาย d ยกกำลัง2ส่วน4นะครับ หรือเราจะมาหาร2แล้วก็ใช้พาย r ยกกำลัง2ก็ได้นะ เพราะฉะนั้น A เราจะมีค่าเท่ากับ 3.14 คูณ 1.5 คูณ 10 กำลังลบ 2 ทั้งหมดยกกำลัง 2 หารด้วย 4 นะครับ กดเครื่องคิดเลข A จะมีค่าเท่ากับ เอาเลขยกกำลังก่อน 10 ยกกำลังลบ 4 นะครับ ให้ลองกดพร้อมๆกันนะฮะ เอา 3.14 คูณ 1.5 2 ครั้งนะครับ เพราะ 1.5 มายกกำลัง 2 นะครับ แล้วก็หารด้วย 4 นะครับ ได้ 1.77 นะ เหมือน 1.766 เราก็ได้ 1.77 นะครับ คูณ 10 ยกกำลังลบ 4 ตารางเมตร ได้ A ที่เราจะใช้นะครับ นี่คือสิ่งที่โจทย์เขาให้มา เขาให้ นี่มา แต่ไม่ได้ใช้ ให้ D มาไม่ได้ใช้ มันใช้เป็น A แทน นะครับ ตัวต่อมาเดี๋ยวเราจะหา F นะครับ หา F เดี๋ยวเราหา F ซะก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเคลียร์ใหม่ หา F นะครับ หา F จากสูตร ซิกมามีค่าเท่ากับ F ส่วน A นะครับ เราจะหา F นะครับ เพราะฉะนั้นครูย้ายข้างเลยนะ F เท่ากับซิกมาคูณ A เลยนะครับ เพราะฉะนั้น F ซิกมา2คูณ10กำลัง8นะครับ2คูณ10กำลัง8นะครับ คูณด้วย A คือ 1.77 คูณ10กำลังลบ4นะครับ เพราะฉะนั้น F มีค่าเท่ากับ2คูณ 1.77 กดเลขมาเนี่ย ได้ 3.54 นะครับ คูณ 10 ยกกำลังลบ ไม่ใช่ ยกกำลัง 4 นะครับ F เป็นนิวตันละ นี่คือหา F F นี่คืออะไรนะครับ ในขั้นตอนต่อไปก็คือ F ตัวนี้นะครับ นักเรียนต้องเขียนด้านหลังไว้ด้วยนะครับ ว่ามันคือ แรง ที่ ลวด ทนได้ นะครับ คือแรงที่ลวดทนได้ ถ้ามากกว่านี้มันทนไม่ได้แล้วนะครับ ทีนี้อันต่อไปนะครับ อันต่อไป เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับเราวาดขออนุญาตวาดลิฟต์นะครับ นี่เป็นเชือกนะครับ นี่เป็นลวดนะครับลวดเมื่อกี้นั่นแหละ นะครับเราก็จะมีน้ำหนักของลิฟต์ลงมานะครับ ลิฟต์เคลื่อนที่ขึ้นนะครับด้วยความเร่ง A ค่าหนึ่งเดี๋ยวเราจะหาว่า A ตัวนี้มีค่าเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เรารู้อะไรบ้างนะครับเรารู้มวลลิฟต์ใช่ไหมฮะเรารู้ mg ตรงนี้ละนะครับเดี๋ยวขอเขียนไปในรูปเลย นะครับ 2,000 นะครับ คูณกับ g 10เพราะฉะนั้นเรารู้ mg แล้วว่ามีค่าเท่ากับ 20,000 นะครับ นิวตันนี่คือ mg นะครับ A เราไม่รู้ตัวสีแดงนะครับลิฟต์กำลังเคลื่อนที่ขึ้น A ไม่รู้ถามว่า แรงตึงเชือกรู้หรือยังฮะ แรงตึงของลวดรู้หรือยังว่ามีค่าเท่าไหร่ คำตอบก็คือมีค่าเท่ากับแรงที่มันทนได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย T เนี่ยมีค่าเท่ากับแรงที่ทนได้นะครับ เพราะฉะนั้นแรงที่ทนได้มีค่าเท่าไหร่เอ่ย ก็มีค่าเท่ากับ 3.54 คูณ 10 ยกกำลัง 4 โอเคนะครับเพราะฉะนั้นเราตั้งสมการนะครับซิกมา F เท่ากับ ma นะครับ สมการมันเป็นแบบนี้ แรงมีอยู่2แรงที่กระทำต่อวัตถุก็คือมี F โทษมี mg กับ T นะครับ T เป็นบวก เพราะว่าอะไรมันเป็นบวกเพราะมันอยู่ที่เดียวกับ A ให้เป็นบวกตรงข้ามกับ A ให้เป็นลบ ฝั่งนี้ก็เป็น ma โจทย์ถามหา A ใช่ไหมล่ะ นะครับ โจทย์ถามหา A ความจริงเราก็หา A ได้นะครับ ขออนุญาตคิดเลขนะครับแทนค่าสิ่งที่รู้ลงไปให้หมดอ่ะ T ได้ 3.54 คูณ 10 ยกกำลัง 4 นะครับแทนค่า T ลงไปลบด้วย mg เราหาแล้วนะฮะ 20,000 นะครับ แต่ความจริงมันคือเลขอันเดียวกันนั่นแหละแล้วก็ 2,000 นะครับ คูณกับ A นะครับเดี๋ยวเราจะหา A เนี่ยแหละมีค่าเท่าไหร่ ขอเปลี่ยนให้มันลบกันได้ก่อนนะครับจะเปลี่ยนแบบไหนดี เปลี่ยนอย่างนี้ง่ายกว่านะครับ3 5 4แล้วก็0ของตัว ลบด้วย2 1 2 3 4นะครับเท่ากับ2แล้วก็0 3ตัว ก็คือ10กำลัง4ก็คือ หมื่นนะมันก็คือ30,000 3คูณ10กำลัง4ก็คือ30,000นะครับ มันก็คือ 35,400 นะครับลบกัน ได้เท่าไหร่ก็ได้ 15,400 ใช่ไหมครับ มีค่าเท่ากับ ลบกันเสร็จก็เอามาหาเลยนะครับหารด้วย2 2,000นะครับ 2,000 ได้ A มีค่าเท่าไหร่ฮะ 7.7 เหรอ ได้ไหมฮะ 7.7 นะครับ ก็ตัดกันนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเอาไว้ตรงคำตอบเราแล้วกันนะครับ นะครับตอบ เขาถามสองอย่างนะครับเขาถาม สองอย่างเหรอ โจทย์เขาถามกี่อย่างทำไมในเฉลยมันตอบสองอย่าง สามารถกิโลกรัมสามารถใช้ลวดนี้ดึงลิฟต์ให้เคลื่อนที่ขึ้นด้วยความเร่งสูงสุดเท่าไหร่จึงจะไม่เกินสภาพ เขาถามแค่ความเร่งแล้วตอบความเร่งแล้วนะครับ แต่ว่าความเร่งสูงสุดเท่ากับนะครับ 7.7 นะครับ เมตร ต่อวินาที ยกกำลังสอง ความเร่งสูงสุดนะฮะ คงได้แค่2ข้อนี้นะครับ คงได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็ส่งสองข้อนี้นั่นแหละ มีใครสงสัยจะถามอะไรครูไหมฮะ